สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่กับโค้ชแบนนะครับทศตวรรณศรีปานกุนซือของทีมสระบุรี เอฟซี นะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับโค้ชแบนนะครับเกี่ยวกับความพร้อมล่าสุดของสระบุรี เอฟซี ในการลงสู้ศึกฟุตบอลดิวิชั่น 1 ในฤดูกาล 2011 นี้ครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีโค้ชแบนก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพูดถึงความพร้อมล่าสุดนะฮะการฝึกซ้อมตอนนี้ครับนักเตะ สภาพร่างกายนะครับรวมทั้งแท็กติกที่วางเอาไว้นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าเรามีเวลาในการเตรียมน้อยตัวน้อยก็จริงแต่ว่าเราก็ล้าจากการแข่งขันเพลย์ออฟค่อนข้างหนักพอสมควรเพราะว่ากว่าจะจบก็มารู้เอาเกือบ2 อาทิตย์ก่อนเปิดแล้ว ก็ทำให้ร่างกายของนักเตะเนี่ยค่อนข้างล้าพอสมควรแต่ว่าถือว่าเราก็ถือว่าเป็นโอกาสได้เตรียมทีมไปในตัวด้วยเหมือนกับเราได้มีแมตช์อุ่นเครื่องนะครับเหมือนเกมจริงอย่างเงี้ยก็เท่ากับให้เด็กได้เหมือนกับไม่ทิ้งระยะในการพักฟื้นนานนะก็ความเข้าใจเกมหรือแท็กติกเองมันก็เลย ยังต่อเนื่องอยู่
ครับถามถึงการฝึกซ้อมล่าสุดเนี่ยตอนนี้ทางโค้ชแบนได้เน้นอะไรเป็นพิเศษครับ
ก็จริงๆเน้นในเรื่องของ ทุกอย่างนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็พอใกล้แข่งเนี่ยจะเน้นเรื่องแท็กติกที่จะไปเจอเขาแล้วว่าแต่ละทีมเราก็ศึกษาข้อมูลมาพอสมควรว่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเตรียมแท็กติกไปเล่นกับเขานะก็ถือว่าน่าพอใจที่เด็กสามารถทำได้ในแมตช์แรก
ดูจากรายชื่อนักเตะที่ส่งไปให้กับทางไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีเพียง 22 คนเท่านั้นซึ่งถือว่ายังน้อยอยู่นะครับ ทางโค้ชแบนเองเนี่ยได้เล็งที่จะเสริมในตำแหน่งไหนเป็นพิเศษแล้วก็คาดว่าน่าจะหานักเตะเข้ามาเสริมอีกประมาณสักกี่คนครับ
ก็จริงๆไม่ได้เล็งตำแหน่งไหนเป็นพิเศษนะแต่ว่าก็ยังอยากได้นักเตะเข้ามาเสริมเพื่อให้ทีมมีตัวเลือกมากขึ้นในการหมุนเวียนการใช้อะไรก็อาจจะเพิ่มสัก 1-2 คนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่อยากจะทำขนาดทีมให้มันใหญ่มากเกินไปเพราะฉะนั้นเราใช้22 23 24 คนเนี่ยแล้วเด็กสามารถทดแทนและเล่นกันได้ทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้ผมว่า น่าจะโอเค
ในส่วนของโควต้านักเตะต่างชาติตอนนี้มีเพียง 5 คนครับอีก 2 คนที่เหลือนี่จะเสริมในช่วงต้นฤดูกาลเลยหรือว่าจะไปอีกทีเลข 2 เลยครับโค้ชแบน
ก็คงจะเป็นเลข2เพราะว่าเลข1คงไม่ทันแล้วเพราะว่า หมดเขตส่งชื่อไปแล้วแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่า ผลงานในเลขแรกเนี่ยนักเตะ คนไทยเนี่ยที่ลงไปทำหน้าที่เนี่ย ทำผลงานได้ดีไหมแล้วก็ระดับของตำแหน่งของทีมตอนนี้อยู่ในระดับไหนถ้าเผื่อสามารถสร้างผลงานได้ดีเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้นักเตะต่างชาติเพิ่มอีกแต่ถ้าอยู่ในช่วงสถานการณ์คับขันจริงๆเนี่ยเราก็ต้องหาต่างชาติมาเสริมในช่วงท้าย
ส่วนทางผู้บริหารล่ะครับได้ มีการเน้นย้ำหรือว่าวางนโยบายอะไรเป็นพิเศษไหมครับในฤดูกาล 2011 นี้
ก็จริงๆก็ไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะแต่ว่าเราเพิ่งขึ้นมา ผู้ใหญ่เขาก็หวังว่าเราจะสามารถอยู่รอดในปีนี้ซึ่งเรามีเวลาหาตัวและเตรียมทีมน้อยเนี่ยให้อยู่รอดในชั้นหนึ่งให้ได้ก่อนแล้วปีหน้าค่อยว่ากันอีกที
นี่ก็เป็นเป้าหมายที่ทางผู้บริหารได้วางเอาไว้ ส่วนตัวโค้ชแบนเองนะฮะ18 ทีมในดิวิชั่น 1 คาดว่าจะทำได้ดีแค่ไหนครับ ในฤดูกาลนี้ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเรามีเวลาเตรียมทีมและหาตัวได้จำกัดจริงๆก็พยายาม ปีแรกนี้เราก็พยายามให้อยู่รอดให้ได้ก่อน แล้วปีหน้าค่อยว่ากันแต่ว่าถ้าเราสามารถสร้างผลงานได้ดีก็หวังถึงกลางตารางเหมือนกันนะ
ถามตัวโค้ชแบนบ้าง คิดไหมว่า จะกลับมาลงเล่นอีกครั้งหนึ่งคิดจะใส่ชื่อตัวเองลงเล่นกับทีมสระบุรี เอฟซี บ้างไหมครับ
ก็นายเขาถามอยู่นะว่าอยากจะให้ใส่ชื่อลงไปเผื่อว่าถึงช่วงคับขันจริงๆแล้วเด็กเจ็บหรือขาดหรืออะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะทดแทนได้อะไรเงี้ยก็ยังคิดอยู่เพราะว่านายให้เวลาคิดจนถึงวันที่9เพราะยังมีเวลาที่จะให้ส่งชื่อถึงวันที่9ก็ ขอไปทบทวนดูก่อน
ครับนี่ก็เป็นคำพูดของทางโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานนะครับ เกี่ยวกับความพร้อมล่าสุดของทางสโมสรสระบุรี เอฟซี ครับ